ห้องไหม ลงนะ
ทุกคนจำคลิปก่อนที่เอาอ้วนลาฟลงมาจากตู้ได้ไหมพ่อจะเล่าให้ฟังว่าเรื่องมันเป็นมายังไงวันก่อนคุณย่าคุณป้าเขาขึ้นมาหาพ่อที่กรุงเทพก็เลยเปิดห้องให้ย่าก็อยากเจอลาฟมากๆก็เลยเอาไว้ให้คุณย่าเล่นที่ห้องกันไปเล่นกันมาทุกคนแป๊บเดียวหันไปดูไอ้อ้วนลาฟนี่คือหายไปเว้ยก็ช่วยหากันทั่วห้องเลยอ่ะนึกว่าไอ้อ้วนลาฟมาวิ่งออกไปทางประตูแล้วเพราะว่าประตูอ่ะแย้มอยู่อ้วนลาฟมันไม่คุ้นชินกับห้องนี้ด้วยแล้วคนแปลกหน้าทั้งนั้นทุกคนแต่พอแหงนหน้าขึ้นไปดูเอามันขึ้นไปตรงนี้ตอนไหนแล้วทุกคนดูดิซนมากๆก็ตามภาพเลยคุณย่าคุณน้าก็ช่วยกันอ้วนลารักจะตกแต่อ้วนลาไม่กล้าลงจริงๆทุกคนพ่อต้องอุ้มลงมาเหมือนต้นคลิปอะคือน้องแมวนี่เผลอไม่ได้เลยนะทุกคนแป๊บเดียวนี่หายตลอดต้องดูดีๆเลยนะเวลาพาออกไปไหนอะลงมาก็เลยต้องให้คุณย่าแบบว่าปลอบใจซะหน่อยป้อนขนมกันใหญ่เลยมีโอครีมมี่ทรี
เดี๋ยว คือ พ่อ แล้วคุณ เล่น เพล คือ คือเจ้าอ้วน แต่ โอลาฟ
มาชอบรสแซลมอนก็เลยหยิบมาให้
สูตรนี้มีโอเมก้า 3 ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน อร่อยแถมมีประโยชน์อีกด้วย
ได้กินแมวเลียไปก็เริ่มแบบว่ารักคุณย่าขึ้นมาทันทีเลยเว้ยทุกคนหลังจากนั้นคุณย่าจะทำอะไรก็ได้เลยตามสบายให้กินขนมมีโอครีมมี่ทรีตตั้งนานแล้ว
ดู